เมื่อเราถวายตัวแล้วเราก็จะไม่เลิกกลางคันนะคะในนิมิตนี้ก็ยังดังก้องอยู่ในหัวใจเครียดมากเลยนะคะแล้วก็มีความทุกข์อย่างมากเลยแต่หัวใจเดียวที่เรามีตลอดก็คือเราเชื่อว่าพระเจ้าจะรับผิดชอบชีวิตของเรา
สวัสดีครับพี่น้อง ดีใจนะครับได้มีโอกาสได้พบปะกันอีกครั้งหนึ่งในค่ายนี้นะครับผมอาจารย์วันชัยนะครับหัวหน้าภาคพันธกิจที่ 4 แล้วก็เป็นศิษยาภิบาลของคริสตจักรนครแม่สอดนะครับ เริ่มต้นจากการตัดสินใจนะครับได้มีโอกาสได้ไปเรียนพระคัมภีร์นะครับจากเหนือสู่ใต้เลยนะครับครั้งแรกก็ไปที่สุราษฎร์ธานีก็ไปเรียนในโรงเรียนพระคริสตธรรมที่นั่นนะครับ ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับที่การไปก็ทำให้เราได้รับการเรียนรู้แล้วก็ฝึกฝนชีวิตหลายๆด้านนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็มีโอกาสได้ไป intern ที่จังหวัดประจวบแล้วก็มาเริ่มต้นที่จะไปอยู่ที่แม่สาย
สองคนเราก็มีนิมิตว่าเราอยากจะรับใช้พระเจ้าแบบไม่มีเงินเดือนนะคะแล้วก็เราอยากจะเลี้ยงตัวเองอยากจะสร้างบรรทัดฐานใหม่กับคริสเตียนไทยว่าจริงๆแล้วทุกคนคือผู้รับใช้พระเจ้านะคะช่วงชีวิตที่อยู่เชียงราย9ปีนะคะเราก็บุกเบิกพันธกิจอย่างแบบเข้มข้นมากเวลานั้นก็อายุยังไม่มากนะคะเราก็บุกเบิกคริสตจักรร่วมกับทีมผู้นำทุกคนก็เปิดอยู่5คริสตจักรแล้วก็ย้ายมาอยู่ที่พิษณุโลกก็ร่วมกับอาจารย์สิทธิชัย
ในการรับใช้ที่นี่ก็เริ่มต้นจากการที่เราก็เริ่มมาเป็นคนที่รับบทบาทในการเป็นหัวหน้าหน่วยแล้วก็พัฒนาของประธานพัฒนาการรับใช้มาเรื่อยๆนะครับซึ่งตอนนั้นก็ดูแลกลุ่มพี่น้องที่เป็นข้าราชการทหารตำรวจแล้วก็กลุ่มครูบาอาจารย์แล้วก็มีพี่น้องกลุ่มบ้านบ้างกลุ่มนักธุรกิจบ้างนะครับนี่งานก็เริ่มขยายออกไปนะครับ
แล้วเวลานั้นเองเราเองก็ได้มีโอกาสได้ทำธุรกิจด้วยในนิมิตของเรา ก็ขอบคุณพระเจ้าที่แต่ละช่วงชีวิตในการทำธุรกิจมีทั้งขึ้นทั้งลงนะคะพี่น้องเราก็ฟันฝ่าเพราะว่าจริงๆแล้วหัวใจเราไม่ได้ปรารถนาว่าอยากจะรวยเป็นเศรษฐีนะแต่เราเชื่ออย่างเดียวว่าเราอยากจะให้ธุรกิจของเราเนี่ยสนับสนุนพันธกิจที่เราทำอยู่แต่ละเรื่องที่เข้ามาในชีวิตนั้นข้าพเจ้าย้อนกลับไปดูแล้วมันเป็นแผนการและน้ำใจพระเจ้าที่พระเจ้าให้เป็นเหมือนอุปกรณ์ในการพัฒนาลักษณะชีวิตของเราแล้วก็ทำให้เรารู้หลายสิ่งหลายอย่างที่เราไม่รู้
ในช่วงหนึ่งนะครับที่เราได้มีโอกาสได้นมัสการที่จังหวัดตากตอนนั้นเรากำลังตั้งใจจะขึ้นมาเยี่ยมเยียนพี่น้องที่แม่สอดเพราะเราไม่ได้มานานแล้วนะครับแล้วก็ปรากฏว่ามีพี่น้องท่านหนึ่งก็แจ้งข่าวมาบอกว่าอยากจะให้เรามาเยี่ยมเพราะว่าพี่น้องคนหนึ่งที่เขาเคยเชื่อพระเจ้าเขาห่างหายไปก็ได้ตัดสินใจมาเยี่ยมและวันนั้นเป็นวันที่ปกติผมก็ไม่ได้ค่อยจะเป็นคนที่จะเห็นภาพเห็นนิมิตอะไรนะแต่ว่ามีความรู้สึกว่าพระเจ้าก็เร้าใจให้ผมเห็นภาพเกี่ยวกับเรากำลังนมัสการพระเจ้านะครับมี4ภาษาเกิดขึ้น มีภาษาไทยนะครับมีภาษาอังกฤษมีภาษาพม่านะครับแล้วก็เป็นภาษาอีกอันหนึ่งผมเพิ่งรู้ทีหลังว่าเป็นภาษาลาหูนะครับขอบคุณพระเจ้าที่ภาพเหล่านี้ก็เริ่มชัดเจนมากขึ้นเมื่อเราขึ้นมารับใช้พระเจ้า
ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้ายังสนับสนุนเราในการรับใช้พระเจ้ามั่นใจในการเดินกับพระเจ้าพันธกิจที่เราไม่เคยทำพระเจ้าก็ให้เข้ามาอยู่ในคริสตจักรของเราเราต้องก้าวข้ามชาติพันธุ์พื้นฐานความเข้าใจความรู้ภาษาก็ไม่ได้สักอย่างเลยนะคะพี่น้องเราเชื่อว่าพันธกิจนานาชาติ <laughs> หรือว่าชาติพันธุ์เนี่ยก็จะขยายออกไปอีกมากมายเราเชื่อว่าเมื่อเราอยู่ที่ไหนเมื่อพระเจ้าอยู่กับเราเราก็จะเกิดผลอย่างไม่หยุดยั้งนะ
ตอนนี้ก็มีความตั้งใจอยากจะสร้างพี่น้องที่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์นะครับบางคนไปยังประเทศที่3เนี่ยก็อยากจะให้เขามีภาระใจนะมีนิมิตมีเมล็ดพันธุ์เมื่อเขาไปอยู่ในประเทศใดประเทศหนึ่งให้เขาจะไม่หยุดยั้งในการประกาศงานของพระเจ้าและถ้าเป็นได้ก็ให้เขามีเมล็ดพันธุ์ในการตั้งคริสตจักรเพราะนั้นเราก็เห็นว่างานรับใช้พระเจ้าก็เป็นงานที่ท้าทายเป็นงานที่ทำให้เราเห็นว่าแม้มันยากแม้มันไม่ได้ง่ายอย่างที่เราคิดเพราะว่างานทุกงานก็ใช้เวลานะครับ2 ปี 3 ปีในบางพื้นที่นะครับก็ใช้เวลาพอสมควรแต่เราก็เชื่อว่าสิ่งที่เราหว่านออกไปสิ่งที่เรารับใช้ก็จะไม่ไร้ผลนะครับอย่างที่พระคัมภีร์บอกว่าทุกอย่างที่เรากระทำจะไม่ไร้ผลเพราะว่าพระเจ้าจะรับรองให้ผลนั้นมันคงอยู่นะครับ
ครอบครัวของข้าพเจ้าเองก็เราอยากจะทำให้งานของพระเจ้านั้นลุล่วงวันหนึ่งพระเจ้าก็หักเหให้ขึ้นมาอยู่ที่แม่สอดเวลานั้นเองเราก็เจอปัญหาที่ใหญ่พอสมควรนะคะไม่ว่าจะด้านธุรกิจการงานของเราเศรษฐกิจทุกอย่างนั้นก็เป็นตัวแปรที่ทำให้เราต้องฟันฝ่าแล้วสุดท้ายก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพด้วยนะคะพี่น้องมันมาประชิดเรานอกกายไม่เป็นไรพอมาประชิดร่างกายเราเนี่ยก็ความรู้สึกอ่อนละอาท้อแท้ใจเหมือนกันนะพี่น้องแต่ทุกครั้งเนี่ยเราก็ไม่เคยลืมพระสัญญาของพระเจ้าจำได้ว่าวันที่เรา เดินทางขึ้นมาที่แม่สอดนี้มีเงินอยู่ไม่มากนะคะพี่น้องคะในขณะที่นั่งขับรถมาด้วยแล้วก็คิดด้วยเนี่ยบอกว่าพระเจ้าเรามีเงินอยู่น้อยนิดเราไม่มีพอที่จะเช่าบ้านเราไม่มีพอที่จะทำอะไรเลยและเรายังไม่รู้จะอยู่ตรงไหนเราเชื่อว่าพระเจ้าจะเลี้ยงดูเราขอพระเจ้ารับผิดชอบชีวิตของเรานะและก็ลูกๆด้วยบางคนที่เรายังต้องดูแลลูกอยู่ก็วางใจพระเจ้า พี่น้องคะไม่ง่ายในการที่เราจะเดินกับพระเจ้าแบบนี้นะคะเพราะว่ามันไม่เพียงแต่เราเดินด้วยความยากลำบากแต่พร้อมกับปัญหาที่ตามมาอีกมากมายที่เราจะต้องแก้เป็นภาระที่แบกหนักมากนะคะ แต่เราเห็นพระคุณของพระเจ้านะพี่น้องคะในช่วงที่มีภาวะที่ยากลำบากข้าพเจ้าเชื่อว่าภรรยา ผู้รับใช้พระเจ้าหลายคนอาจจะอยู่ในสภาวะแบบนี้ข้าพเจ้าทำทุกอย่างเลยนะคะเพราะว่าเป็นทั้งแม่ค้าเป็นทั้งทุกอย่างนะเมื่อก่อนเราก็มีพนักงานใช่ไหมทั้งเย็บผ้าด้วยนะคะอายุก็มากแล้วเราก้มดูตัวเองว่าโอ้โห เราเหมือนกับสงสารตัวเองมากเลยว่าอายุมากขนาดนี้แล้วเราต้องมานั่งทำทุกอย่างเนี่ยเราจะไหวไหมในเวลานั้นก็มีช่วงหนึ่งที่รู้สึกมีความรู้สึกสงสารตัวเองนะคะ แต่พระเจ้าก็ให้พระคำของพระเจ้าเข้ามาในชีวิตเนาะว่าถ้าเราคิดอย่างนี้เนาะ แล้วปัญหาใหญ่ๆที่เราจะคิดการใหญ่กับพระเจ้าทำงานใหญ่ของพระเจ้าเราจะสู้ได้ยังไงแค่เรื่องเล็กน้อยแค่นี้เรายังไม่สู้แล้วแล้วถ้าเราคิดว่าเราแก่แล้วเนี่ยเราจะทำการใหญ่ที่เราตั้งเป้าหมายในนิมิตของเราได้อย่างไร ข้าพเจ้าก็ตัดสินใจสลัดความคิดแบบนี้นะคะน้ำตาก็ไหลยอมที่จะหยุดร้องไห้นะคะแล้วก็สู้นะคะสู้ทุกอย่างนะคะเราเต็มที่กับพระเจ้าเต็มที่กับธุรกิจพี่น้องคะมันไม่ได้ง่ายเลยมันใช้เวลามากต้องใช้พลังแห่งความเชื่อพลังแห่งความวางใจแล้วก็ต้องอดทนอดกลั้นทุกอย่างแล้วก็ยึดนิมิตให้มั่น
ก็อยากจะหนุนใจพี่น้องนะครับในการรับใช้พระเจ้าเราก็ต้องขอพระเจ้าทรงช่วยที่เราจะไม่ทิ้งนิมิตที่พระเจ้าให้กับเราไม่ว่าจะยากจนลงหรือร่ำรวยขึ้นไม่ว่าจะสุขสบายหรือเจ็บป่วยเราจะไม่ทิ้งนิมิตในการรับใช้พระเจ้า
ข้าพเจ้าเองกับครอบครัวไม่เคยหยุดในการที่จะรับใช้พระเจ้านะคะแม้เจออุปสรรคปัญหาใดๆก็ตามการรับใช้พระเจ้านั้นทำให้เราแข็งแกร่งแล้วทำให้เราได้รับรางวัลที่พระเจ้าหนุนใจเราผ่านการรับใช้ค่ะพี่น้องถ้าที่ผ่านมาเราไม่รับใช้เราคงไม่เหลืออะไรสำหรับกำลังใจนะคะแต่พระเจ้าก็ให้เราได้รับใช้พระเจ้าแล้วเห็นงานเกิดผลก็เป็นเหมือนของขวัญที่ทำให้เราได้มีกำลังลุกขึ้นแล้วก็ฟันฝ่าอุปสรรคและเราก็เห็นว่าพระเจ้าก็ไม่เคยทอดทิ้งเราแล้วก็งานของพระเจ้ากำลังเคลื่อนไป
พระคัมภีร์ที่อยู่ในใจอยู่เสมอนะครับคิดถึงโยชูวาเนาะว่าข้าพเจ้าและครอบครัว เราจะรับใช้พระเจ้าขอให้นิมิตของเรานั้นอยู่เพื่อพระเจ้าเหมือนอย่างที่อาจารย์สิทธิ์ได้กล่าวบอกว่าชีวิตเดียวเพื่อเป้าหมายเดียวนะครับขอบคุณพระเจ้านะครับสวัสดีครับ